ผู้สร้างประวัติ องค์ชัชวาล มีบริพารพอพัง อีกทั้งราณี คนดีจอมนางเคียงคู่ อยู่ข้าง ไม่คล้อง
มนุษย์ชนะ ลานี จอมสตรีวรนาถ กระเสมสุข อยู่ใน ปราสาท ไม่เคยผิดพลาดบกพร่อง
โล องราธิดา คนดี เป็นบุตรี ของกษัตริย์ เป็นเนื้อนอ วรนาถ ทำตามบัญญัติไม่สนอง
เปิดเปิดไมค์เลยนะครับ ขอบคุณน้ำใจที่มอบให้กับศิลปินครับ
ใช่วัด สมเป็นอัศวิน สายเรือ นรินทร์จอมราช จอมขัตติยาง พระทายาทไม่มีข้อ ผิดพลาดบกพร่อง
อยากเป็นกษัตริย์นี่เราอัศวิน อยากครองแผ่นดินถิ่นฐานอยากเป็น จอมพง องค์ราชัน ให้ทั่ว ทุกย่าน ยกย่อง
ไม่เคยว่าวุ่น เจ้าขุนวัง มีเมียเคียงข้าง หนึ่งคน ไม่เคยกังวล รักเมียแหวน รักสุดแสนลูกทั้งสอ ง
สุขกว่าสิ่งใด เราได้ผัวดี สุขนี้ ไม่มี ใครเหมือน เมียคอยดูแล เป็นแม่สี เรือนรักเมียไม่เลือนลอยลง ตัว แม่นม ชักสุขสม สุขี พระเมตตา ปราณี ถวายชีวิตเป็นสำรอง
เราคือทหาร
กูปวดใจกับเสียงกูเหลือเกิน
ของราชา สมปรารถนา ทุกสิ่ง ผมคอยรับใช้ จอมคิง ทำเพื่อทุกสิ่งปกป้อง
ฉากนี้ดูดีผมเลยใส่สีดำอารูปธรรมนามธรรมแต้มแดง ฤดูพวกพระเอกเสื้อกะใส่สีแดงเหมือนมันจะแกล้งครับพี่น้อง
ลิเกตะพานหินหรือเปล่าเนี่ย
โดดเด่นเลยด้วย
โดดเด่นซะด้วย
อยากให้ร่มเย็นได้เห็น กันอยู่ ให้คนเชิดชูราชา หวังให้รู้ เป็นหนึ่งซึ่งวันข้างหน้า ให้คน ต่างมา สนอง เหมือนบุญบันดาล สวรรค์มาดล ให้ลูกเป็นคน ครอบครอ
ทรงพระเจริญเถิดพระเจ้าค่ะ
ง ขอพระทัยเพียงสูงพระเจ้าค่ะ พ่อที่เจ้าเป็นกษัตริย์สับเปลี่ยนแผ่นดินจากพ่อคนต่อไป
แต่งตั้งให้องค์ ชัยวัฒน์เด็กขึ้นครองบัลลังก์ แทนองค์ชัชวาล สร้างความไม่พอใจให้กับ ราชรถฝ่ายซ้ายอัศวินเลยครับ พระเอก ไอ้ดำเสน่ห์ ไออนันต์ พร้อมไปด้วยพระเอกรับเชิญในค่ำคืนนี้ครับพระเอกธงชัย ไหมทองครับหรือเอธงชัยครับ พร้อมไปด้วยศิลปินดาวร้ายโอเอกรินครับ นุกพนุพันธ์ ปิโกโฟกัสนะ น้องฟิล์ม พร้อมไปด้วยน้องหงฟ้า แล้วก็คุณติ๊กกี้นะครับ น้องแมงปอ และคุณเกพี่รงรักนะครับ ชมการให้รำจากไอ้ดำเสน่ห์ลิเกผิวกายนะ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
หมู่มุกอมาราชมนตรีน้อยใหญ่ คงรู้กันทั่ว ว่ารัชทายาทของเรา ชัยวัฒน์ สมแล้วที่จะเป็นกษัตริย์ปกครองแผ่นดิน เพื่อให้ผืนแผ่นดินนี้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข สิ่งเดียวที่พ่อจะพูดและเตือนเจ้าไว้ การเป็นกษัตริย์ที่ดีต้องปกครองแผ่นดินโดยทศพิธราชธรรม อย่าได้มีใจเอ็นเอียงให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งโชคดีนะลูก
ขอพระทัยเป็นอย่างสูง
ตั้งใจนะลูกทำให้ดีที่สุดนะลูกนะ
ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ กระหม่อมสัญญาพระเจ้าค่ะ
จ้ะ
ดีใจด้วยนะพระเจ้าค่ะเสด็จพี่
ไปเถิดเมียเจ้า
เพราะฉะนั้นแล้ว
กำลังฉันจะเป็นข้าบาทบริจาค
ยามนี้ คือยามวิกาล
เจ้าค่ะ
ฟังคำสั่งข้าจะขอมอบ ให้เจ้าขุนวัง อยู่เวรภายใน ส่วนเจ้าสังเวย อยู่เวรภายนอก
รับด้วยเกล้า
หากขาดตกบกพร่อง หรือเกิดภัยไม่ดี พวกมึงต้องรับผิดชอบ
ลำใส่ก้าวพระเจ้าค่ะฝ่าพระบาท
อย่าทำให้